พวกมือ พวก สลิงในการฉีดวัคซีน ขาดแคลนเป็นอย่างมากนะครับถึงแม้ว่าในส่วนของโรงพยาบาลจะมีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เพียงพอ
เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน ที่ด้านหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา สภากาชาดไทย อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชา นางสมพิศ ทิมกระจ่าง พร้อมสมาชิกกลุ่มพลังสตรีศรีราชา ได้ร่วมมอบเข็มฉีดยาจำนวน 103 กล่อง พร้อมถุงมือยางจำนวน 120 กล่อง ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ที่กำลังขาดแคลนในการนำไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 นายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา เปิดเผยว่า ทางเทศบาลได้ร่วมกับกลุ่มพลังสตรีศรีราชา ร่วมมอบเข็มฉีดยาและถุงมือยาง ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ที่กำลังขาดแคลนในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน หลังได้รับเรื่องขอความร่วมมือมาทางกลุ่มพลังสตรีศรีราชา จึงได้ร่วมกันจัดซื้อและเดินทางมามอบให้ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความร่วมมือกับทางโรงพยาบาล เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทางด้านตัวแทนพยาบาลผู้รับมอบ กล่าวว่าทางโรงพยาบาลต้องขอขอบคุณนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา และกลุ่มพลังสตรีศรีราชาเป็นอย่างมาก ที่ได้ร่วมสนับสนุนในการมอบเข็มฉีดยาและถุงมือยางให้กับทางโรงพยาบาล ซึ่งกำลังขาดแคลน ทั้งนี้หากท่านใดต้องการที่จะร่วมบริจาค ก็สามารถนำมามอบได้ที่โรงพยาบาลเช่นกัน
พวก สลิงในการฉีดวัคซีน ขาดแคลนเป็นอย่างมากนะครับถึงแม้ว่าในส่วนของโรงพยาบาลจะมีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เพียงพอดังนั้นทางโรงพยาบาลก็ขอความร่วมมือกับทางพลังสตรีศรีราชานะครับในการที่จะ ส่งเสริมหรือว่าไปซื้อเอามาบริจาคให้ส่วนที่ขาดของโรงพยาบาลนะวันนี้เราก็ได้นำเอาสิ่งต่างที่ทางโรงพยาบาลต้องการมามอบให้โรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็ถือว่าแต่เราก็อยากให้ทุกสิ่งอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปราบปรามโควิดเนี่ยไปอย่างทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกัน
ท่านนายกนะคะ แล้วก็ทีมพลังสตรีศรีราชาอย่างมากเลยนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ขณะนี้โรงพยาบาลเราขาดแคลนค่ะ คือเราไม่สามารถหาซื้อได้นะคะ ก็เลยมาช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณจริงๆค่ะ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้จำเป็นต้องใช้อีกมากค่ะ ด้วยแผนของการฉีดวัคซีนเนี่ยน่าจะถึงสิ้นปีนะคะ เรายังมีความจำเป็นต้องใช้อีกมาก เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกบุญไปยังผู้ที่ต้องการนะคะ จะช่วยเหลือทางโรงพยาบาลค่ะ เรายังรับบริจาคได้อีกเยอะค่ะ